สวัสดีทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้มาเจาะดวงการเงิน ช่องทางการหาเงิน และคำเตือนในการใช้จ่ายแบบใดที่ต้องระวัง เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในเดือนนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมมาดูการเงินของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ เจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสค่ะ เป็นดาวรายปีอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนาน ปัจจุบันโคจรดีมาก ไปอยู่ในภพพันธุเป็นปทุมเกณฑ์ มีโอกาสได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินได้โชคจากคนในครอบครัวในหนึ่งปีนี้นะคะ แล้วในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีดาวรายเดือนก็คือเลขสามดาวอังคารเนี่ยนะคะ ท่านโคจรลอยสมทบอยู่นะคะ เลยทำให้เรื่องของการเงินของคุณนะคะ ก็จะมีดวงดาวไปกระตุ้นหลายดวงเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นช่องทางในการได้เงินของคุณนั่นเองนะคะ แต่ก่อนไปดูดาวอังคารเลขสามเนี่ย เลขห้าดาวการเงินโคจรสัมพันธ์กันกับดาวมฤตยูอันนี้หนึ่งปีนะคะ ที่บอกว่าจะได้บ้านได้รถได้โชคอะไรจากคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเป็นในลักษณะของ ห้าศูนย์ จะยิ่งโดดเด่นนะคะ ก็คืออาจจะเป็นทรัพย์สินของคนในครอบครัวอยู่แล้วที่เป็นสินทรัพย์มรดกนะคะ หรือว่าคุณอาจจะซื้อบ้านที่เป็นบ้านเก่าแล้วเอามาเรโนเวทใหม่อันนี้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะใช้บ้านของคุณเนี่ยนะในการทำมาหากินก็ได้นะคะ อาจจะเปิดเป็นแบบออฟฟิศที่เป็นในลักษณะ ห้าศูนย์ ก็คือว่า ทำเกี่ยวกับพวกศาสตร์โบราณ เช่นทำแบบยาแผนโบราณ ทำเรื่องของร้านนวด เป็นโรงเรียนสอนโหราศาสตร์นะคะ เป็นแบบว่าบ้านที่ ทำเกี่ยวกับทนายความนะคะ หรือไปสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในแวดวงของการศึกษาก็ได้นะคะ อันเนี้ยนะคะก็คือจะค่อนข้างโดดเด่น ถ้าเกิดว่าคุณใช้บ้านหรือสำนักงานของคุณเป็นในลักษณะนี้นะคะ กลุ่มอุตสาหกรรม ห้าศูนย์ เนี่ย ก็จะทำให้คุณยิ่งประสบความสำเร็จได้เงินทองไหลมาเทมา เพราะว่าเลขห้าสัมพันธ์กับภพการเงินด้วยนะคะ แต่เอาเป็นว่าเดือนนี้จะมีเลขสามหรือดาวอังคารเนี่ยมาโคจรสัมพันธ์อยู่นะกับดาวการเงิน แล้วเป็นดาวที่ดีเป็นดาวคู่สมโพธิแปลว่าเอ้ยมีโอกาสได้เงินนะเนี่ย เงินนี้นะคะมาจากอังคารมาจากภพการงานค่ะ แสดงว่าคุณต้องลงมือทำหรือเป็นสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วคุณก็พยายามที่จะหาผลประโยชน์ หาโอกาสสร้างช่องทางต่างๆนานานะคะ เช่นคุณอาจจะมีการปรับปรุงบ้านไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็พยายามสร้างโอกาสก็คือไปติดต่อเอเจนต์นะ ไปติดต่อเพื่อนบอกเพื่อนบอกญาติกระจายข่าวออกไปว่าเอ้ย ฉันซ่อมบ้านแล้วนะ สามารถมาเช่าบ้านฉันได้นะ ฉันซ่อมบ้านแล้วนะ กำลังจะประกาศขายมาซื้อได้นะ มันเป็นเหมือนว่าสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปกับเรื่องพันธุบ้านครอบครัวทรัพย์สินของคุณเนี่ย ตอนนี้จะรีเทิร์นกลับมาเป็นเรื่องของการเงินได้ แต่ คุณต้องลงมือทำและคุณต้องสื่อสารหรือติดต่อหรือพูดออกไป เพราะอังคารมาจากภพสาช้าแปลว่าถ้าไม่บอกคนก็ไม่รู้ ปล่อยเงียบๆไว้แล้วติดอยู่แค่หน้าบ้าน มันอาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่นะ มันจะต้องแบบพยายามลงมือลงแรง อังคารคือเรื่องของแบบกล้ามเนื้อ ต้องพยายามขยับเขยื้อน ลงทุนลงแรง พูดติดต่อสื่อสารนะคะ อันเนี้ยก็จะช่วยทำให้เรื่องของการเงินของคุณมันยิ่งแบบคล่องตัวมากขึ้น มีโอกาสที่จะกู้เงินผ่าน มีโอกาสที่จะมีคนมาเช่าบ้านนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นนายหน้านะคะ นายหน้าขายที่ดิน ขายบ้าน ขายรถเนี่ย ก็จะเป็นเดือนที่มีโอกาสปิดจ็อบได้ มีคนมาซื้อกินกำไรจากยอดคอมมิชชั่นได้ ทีนี้ดาวพฤหัสดาวการเงินยังสัมพันธ์กับเลขเก้าดาวเกตที่ภพวินาศด้วยนะคะ เลยเหมือนว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ อาจจะมีโอกาสได้เงินจากการทำงานที่บ้านนะคะ อาจจะเป็นแบบการทำงานที่บ้านแล้วทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือโลกออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการไลฟ์ขายของที่บ้านนะคะ การติดต่อกับลูกค้าต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เพราะดาวเกตเรื่องของต่างชาติและโลกโลกออนไลน์เป็นสำคัญ ถ้าเกิดว่าเรามีการแบบเดินทางติดต่อไปพบคนต่างชาตินะคะ เดินทางติดต่อกับลูกค้าต่างประเทศ สมมุติว่าคุณติดต่อได้ละ แล้ว แล้วคุณมีโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเงินอยู่กับพันธุคือบ้านหรือโรงงานหรือทรัพย์สินของคุณนะคะ การติดต่อแบบผ่านช่องทางออนไลน์ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติ เอ้ย เธอ เธอมาใช้โกดังฉันก็ได้นะ ฉันมีแบบว่าออฟฟิศอยู่ที่นี่ ฉันมีโรงงานอยู่ที่นี่ ฉันมีโกดังอยู่ที่นี่ แล้วก็มีการติดต่อพูดคุยกัน ร่วมมือกันในการทำมาหากิน ก็จะมีแบบเหมือนช่องทางอะว่าไอ้ทรัพย์สินของคุณอะมันจะแปรสภาพมาเป็นเรื่องของเงินได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นการแบบติดต่อเรื่องของการนำเข้าส่งออกพวกแบบตู้คอนเทนเนอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ดาวราหูอะค่ะ ท่านมารออยู่ในภพการเงิน อันนี้ตามหลักโหราศาสตร์เป็นเกณฑ์พินทุบาทนะ แปลว่ามันมีรายจ่ายที่ไม่คาดการไว้อะเกิดขึ้นได้ เพราะราหูเป็นลมพายุค่ะ อยู่ดีๆก็มีลมพายุหอบความวุ่นวายมานะ มีแบบเงินแบบเป็นลักษณะเงินหมุน คือหมุนจากมือซ้ายไปมือขวานะคะ หมุนเข้ามือซ้ายออกมือขวา ความยุ่งเหยิงวุ่นวายเรื่องของการเงิน อันนี้เป็นพินทุบาทนะเลย อันนี้ต้องทำใจเหมือนกันว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องรายจ่ายที่มาอย่างปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวไปตลอดปีนะคะ เพราะราหูอยู่ตรงนี้นาน แต่ว่าเดือนนี้มองว่าเรื่องของรายจ่ายน้อยกว่ารายได้ เพราะว่าดาวคู่ศัตรูของราหูอะคือเลขหนึ่งเลขสี่เนี่ย ท่านลอยอยู่ในจุดอริแปลว่ามาทำอิทธิพลกันกับราหูไม่ได้นะคะ ถ้าอยู่ในจุดอื่นที่ส่งแสงถึงเนี่ย อาจจะทำให้เราแบบว่ายิ่งจ่ายมากเลยนะ เลยกลายเป็นว่า เอ้ย เดือนนี้โอเคนะ มันยังแบบว่าพอมีพอได้อยู่รายจ่ายที่คิดว่าอยู่ดีชอบมาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่มาแล้วนะคะ หรือว่าคนอื่นไปรับแบบรับผิดชอบแทน สมมุติว่าอ่าคุณมีคู่ครองอย่างเงี้ย ปกติเขาอาจจะมาเบียดบังเราอ่ะคราวนี้เขาก็อาจจะไม่เป็นคนที่ช่วยเราเองนะคะ หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จ่ายเอง อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตัวลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติจ่ายช้าอ่ะคราวนี้ก็อาจจะจ่ายเร็ว มันเลยเหมือนว่าไอ้เรื่องของราหูค้นทรัพย์เนี่ยนะคะ เดือนนี้จะไม่ค่อยมีอิทธิพล เพราะศัตรูไม่อยู่ในจังหวะที่มาทำร้ายดาวราหูได้นั่นเอง แล้วก็พอช่วงสิ้นเดือนนะคะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาเนี่ย ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ต่อด้วย ยี่สิบเจ็ด สิงหาดาวศุกร์ละย้ายเข้าสู่ภพมรณะ เลยมันเกิดมุมจตุสไดค่ะ เลขแปด เลขสาม เลขหก เลขเก้าอ่ะ สัมพันธ์ถึงกัน แล้วสัมพันธ์ถึงดาวการเงินแสดงว่ามากระตุ้นกับราหูอีกละ แล้วดวงดาวเนี่ยเอื้อคุณไปในทิศทางที่ไปทางที่ดีนะ ก็เลยเหมือนว่า เอ้ย มันมีเรื่องของความคล่องตัวในเรื่องของการเงิน ถึงแม้ว่าคุณ เอ่อ ราหูอะค้นทรัพย์อยู่แล้ว ยังไงต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่มันก็จะเหมือนว่าเราหมุนเงินได้ เราได้โชคมาจากตรงนั้นตรงนี้ มันมีความคล่องตัวในเรื่องของการทำมาหากิน เงินเข้ามือซ้าย ถึงจะออกมือขวาก็อาจจะเข้ามือซ้ายสองออกแค่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนมันมีแบบเรื่องของโชคด้วยนะ เพราะว่ากระดุมกระดุมพระอยู่กับปุตตะ แล้วก็ลาภะด้วยอ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนเรื่องของโชคลาภด้วยอะค่ะ บางทีอาจจะได้โชคฟุกๆนะคะ ถูกหวยเล่นหุ้นได้ เจอลูกค้าดีๆนะคะ แบบว่า เอ่อ คุยแล้วจ่ายเลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องแบบยืดเยื้อยาวนาน เอ่อ ซื้อแล้วไม่ต่อ คือมันเหมือนเงินคุณน่ะไปสัมพันธ์กับภพปุตตะ อันนี้เป็นดาวคู่ธาตุ คู่ธาตุแปลว่าเราว่ายังไงว่าตามกัน ได้ลูกค้าดี ได้ลูกน้อง อ่ะ ขยันขันแข็ง พยายามหาเงินหาทองให้กันกับออฟฟิศนะคะ ลงทุนอะไรก็ดูมันแบบไหลลื่นคล่องไปหมดเลย จะทำกิจการอะไรใหม่ๆนะคะ เอ่อ เพิ่งเริ่มทำ ก็กลายเป็นว่าแขกก็เข้าละ ลูกค้าก็เข้าละนะ มันไปในทิศทางที่ดีหมดเลย ทีนี้เลขแปดเจอกับเลขเก้า เลขเก้าเนี่ยอยู่ในภพลาภะเป็นมหาอุดอีกนะคะ ภพลาภะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภอยู่แล้วนะคะ แล้วดาวเกตเนี่ยก็เป็นเรื่องของบุญกุศลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วย มหาอุดก็คือชั้นสูงนะคะ คือแบบถ้าได้โชคก็โชคก้อนใหญ่อะคราวนี้นะคะ ได้โชคก้อนใหญ่มากนะคะ อาจจะมาจากเรื่องของภพพันธุเนี่ยแหละนะคะ เลยมองว่าคุณมีบ้านให้เช่ากี่หลังอะ มีคอนโดกี่ที่นะ มีโกดังกี่ที่นะ พยายามแบบ หรือคุณเป็นนายหน้า คุณต้องแบบ โอ้โห พยายามไฟท์เลยนะ พยายามหาช่องทางในการแบบติดต่อลูกค้าให้ได้เยอะๆ มันเหมือนว่าถ้าคุณเป็นนายหน้าขายที่ดินน่ะ เดือนนี้ก็อาจจะได้ขายได้หลายที่ ขายได้หลายแปลงเหมือนกัน ยิ่งคุณขยันน่ะนะคะ มองว่าคุณก็จะยิ่งได้เงินมาก อ่า ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือน แต่ว่าไอ้มุมจตุสดายเนี่ยมันออกช่วงปลายเดือน แปลว่าคุณต้องทำเหตุมาก่อนใช่ไหม ถ้าคุณไม่ได้ทำเหตุแล้วคุณรอให้ฝนมันแบบตกมาอ่างเอ่อก็ไม่ได้เอาไปลองเลย มันก็ไม่ได้ คุณต้องทำเหตุมาตั้งแต่ต้นเดือนน่ะ แล้วความขยันของคุณมันก็จะพลิกเหมือนสมมติว่าคนจะคุณเป็นนายหน้าคนจะมาซื้อคอนโดคุณ กลายเป็นว่าเขาบอกซื้อหนึ่ง หนึ่งห้อง แล้วเขาก็ไป refer เพื่อนเขามาอีกอย่างเงี้ย เลยแบบกลายเป็นว่าโอ้ยเราเลยได้ลาภลาภะเป็นมหาอุดคือได้มาแบบโอ้สูงสุดสุดๆเลยเอออะไรประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีภพที่มีเงื่อนไขก็คือดาวศุกร์เลขหกในภพมรณะเนี่ยมันเหมือนมันต้องเสียก่อน มันต้องเสียอะไรบางอย่าง แล้วมันถึงจะ turn กลับมาเป็นคุณ นั่นเองนะคะ เช่นบางทีเราอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านรถที่ดินคอนโด ปรับให้มันสวยงามมีการลงทุนอะไรบางอย่าง หรือเราต้องแบบเออย้ายออกจากคอนโดนี้เพื่อเอาจะไปให้เขาปล่อยเช่า ก็ต้องมีแบบเรื่องของค่าเดินทางต้องไปอยู่ที่ใหม่อะไร คือมันจะต้องมีจุดอะไรเสียบางอย่าง แล้วเราจึงจะได้ออกมาเป็นเงินนั่นเองนะคะ รวมถึงยังต้องระวังเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านเหมือนกันนะคะนะพันธุมรณะสุภะมรณะอาจจะเป็นเรื่องของคนในบ้านที่มีเรื่องของเกณฑ์การเจ็บป่วย แต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่เราเสียไปเพราะเราทำประกันแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ได้คืนมาก็ได้นะก็จะมีจุดมรณะแหละจุดเสียอะไรบางอย่าง แต่จะเทิร์นกลับมาเป็นเงินในภายหลังนั่นเองนะอ่ะก็มองว่าคนกุมเดือนนี้นะเป็นเดือนแห่งแบบโชคลาภความสำเร็จเรื่องของเงินทอง แต่อาจจะต้องทำให้ถูกทิศถูกทาง เพราะว่าเหมือนตัวเงินของคุณไปสัมพันธ์กับภพพันธุเยอะมากในเดือนนี้นะคะ บ้านรถที่ดินทรัพย์สินหรือคนในครอบครัวค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ